ในที่สุดก็กลับมาอีกแล้วแม่เฮ้ย งานโคตรทีที่ผมลงคลิปช้าไม่ใช่ดีจริงๆอ่ะ ต้องลงคลิปวันพุธแต่ ผมก็ต้องมาลงคลิปวันนี้มาชดเชยเวลาที่ผมทำคลิปไปเอาล่ะไม่เสียเวลาไปเรื่องเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยว ก่อนที่ชมคลิปช่วยปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆกดให้ผมหน่อยนะ เนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ รีบเริ่มเกมดี กว่าผมว่าเข้าไปที่หน้าเกมดีกว่าได้รู้ว่าเราเล่นอะไรลงไป เอาล่ะ เข้ามาถึงในเกมแล้วดูซิมีชื่ออะไรบ้าง เนี่ยเอาโกโจนี่ Thanakon นี่ตัวผมจีจีพระดีดาชื่ออะไรวะบัสนัสเตเวนตี้ ชื่อนี่ ไออย่างวะไอพวก น้ำเงี้ยหมาชื่อเฮียอะไรวะโอ้ฟัก <laughs> เอาเริ่มเกมกันต่อเลยดีกว่า เกมจะเข้าแล้วรอคู่ เราก็เราเนาะ คลิปก็จะอัดไปก็จะหมดกันจะเหลือ20พอดีเนี่ย อาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่ก็รู้เนาะ อาจจะไม่เสถียรแต่ไม่รู้ว่า เอ้ย มาไหม ไอเวน เริ่มมาคราวแรกไม่จบเหเลย อ้าวไอตาเอาไปตรงไหนวะ เฮ้ยเร็วๆหน่อยสิเว้ยเดี๋ยวขอยากก่อน มึงลากมาดิ โถ่ย แต่ขอให้ได้ สัก2 คิวก่อนเถอะ บอก อุ้ยเรียกก่อน จะเร็ว ไม่ได้มันมาดิ ตัวนี้ตียังไงก็ตีไม่เข้า แม่ มึงมาช้ามากไอ้นี่ดี เออ ยังไม่ได้สองอ่ะ ลงกลุ่มไว้ก่อน
เดี๋ยวกูไปช่วยเหรอโค ไงสัตว์ เออ อี แม่ เล่นแบบใครไม่เล่นมาเล่นกับกู กูนะ โอ้ย นั่นนั่นนั่น thank you ดีนะที่มึงรอด ดูมาได้แล้วสองไม่พลาดสักนิด เออ เหี้ย กูไม่ได้สตอยช่วงนี้มันตายว่ะ มันเริ่มข้าม เนี่ยง่ายๆ ทางโน้นอีกเว้น เออ ไอ้เว้นอ่ะ โอ้ย เสียไป อ้าวเฮ้ย ลืมไปว่ากูได้สอนมาแต่ลืมอัดคลิปคืออัดตอนที่ไหวเว้น ชิบหายลืม ไอ้ ชิบหายแล้ว จากคลิปต่อแต่ลืมกดต่ออ้าวชิบหายแล้ว
อืม อืม อืม
ใช่โอ้ยแบตเริ่มใกล้จะหมดอยู่แล้วเนี่ย เอาให้มันจบเกมเร็วๆก่อนเถอะ
เฮ้ย
ว่ามาสนทำเพื่ออะไรวะ ช่วยเขาก่อน โอ้ย ลืมไปว่าเราปิดไมค์เขาไม่ได้ยินเสียงคนอื่นนะ เขาก็พูด เออ
อีเวนเนอร์
เฮ้ย จะไล่ตามทันแล้วแต่กูใช้ เสื้อผู้เพิ่มความเร็วโอ้โห เฮ้ย มันก็ โอ้โห จะแน่จริงเอาอะจริงก็สักหาผมหน่อยเว้ย ตรงนี้สวนคุณผสมตรงนี้ก่อน ไว้ให้มันตีตรงนี้ก่อนเถอะ
เอ้ยเอ้ย คาเลยคาเลยคาเลือด
เฮ้ยเฮียกูลืมไป เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ตัดนะ ตายสอง โอ้แน่ เฮ้ยขอโทษ
เออ มาเลยอือ
คนเราเหมาทุกที หมดจะดัน แต่ไม่มีตูอยู่เลย
เออ
เดี๋ยวคนไปซื้อพอดี ใครเหมากระดานวะพวกถามนี้ ไม่ทราบอ่ะ แต่มีผมคนแม่งทั้งช่วยทั้งรับแม่ ถ้าไม่ MVP อ่ะ ไม่รู้จะพูดไหม อย่าเลยดีกว่า อ้าวจิบแล้วโอ้โห มาอย่างสวยแต่ทำไมได้ MVP วะ จบแค่นี้แหละอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะจบ